ลองดูโอ้
เย็นไหมเย็นไหม
น้ำเย็นมากครับทุกคน น้ำเย็นมากจริง กันนะเนี่ย
เฮ้ยสตอ
หนึ่งแกะดู มีแกะ ก็บีบออกด้านข้างอย่างนี้เลยนะ
ว้า
ว้าวสวัสดีครับผม
ว
Dew Pha Kin นะครับวันนี้ไม่ได้พากินวันนี้จะพาไปเที่ยววันนี้เราพาไปไหนไป
ไปเล่นน้ำคลอง
อ่าไปเล่นน้ำคลองกันนะครับวันนี้ที่สวนมีก็มีเด็กอีกหนึ่งคนนะโอเค
นี่
ไปเราตามไปดูกันดีกว่าคลองจะสวยใสธรรมชาติขนาดไหนไปเลย โอ้ทางแบบอ้าเละมากครับโอ้โหลื่นด้วยนะเนี่ย
อุ้ย ลงทะเล
อ่า ลงได้ถึงแล้วครับทุกคนโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงสวนที่เราจะมาเล่นน้ำคลองกันแล้วนะครับน้องผมไปแล้วนะโอเคเราตามไปดูดีกว่าไปว่าจะสวยขนาดไหนอันนี้มันสำปะหลังบ้านเราภาคใต้จะเรียกมันงิ้วอ่า ก็จะรกนิดนึงนะครับพาบุกป่าเลย ใกล้ถึงแล้วครับทุกคนใกล้ถึงแล้ว ข้างหน้าข้างหน้านี่ฮะ นี่
คลองเล็ก
นี่ครับเห็นไหมฮะ ไปเล่นเลย ผมบอกเลยว่าน้ำธรรมชาติค่อนข้างที่จะใสฮะเหมือนคล้ายๆแบบบรรยากาศเหมือนประเทศญี่ปุ่นเลยนะ สวยมาก ลองดูโอ้
ๆเย็นไหมเย็นไหม
น้ำเย็นมากครับทุกคน น้ำเย็นมากจริง ชอบอย่างนี้นะถ้าสมัยผมเป็นเด็กนี่คือแบบนอนเล่นได้ทั้งวันน่ะไม่ต้องไปไหนเลยนะเนี่ยชีวิตบ้านๆครับสมัยก่อนผมก็เล่นอย่างนี้นะ ยอดมาตามมาดูตรงนี้ดีกว่าจะมีอะไร จริงๆไม่รู้ว่าคลองมันทะลุถึงไหนก็เราเล่นอยู่บริเวณนี้พอนะโอ้โห ความลึกก็อยู่ประมาณหัวเข่านะครับทุกคนก็เกือบเกือบหัวเข่าได้ น้ำใสน้ำใสไหลเย็นมาก
แต่เราพอเราเดินแล้วมันไม่ใสแล้ว
เออมันเริ่มขุ่นแล้ว เปียกไหม เปียกไหมนะ
ไม่เปียก นี่มันเอาขึ้นแล้ว เฮ้ยมันทั่วเลยอ่ะ ถั่วลันเต้าเหรอ
ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยสตอกินมันสตอเลยดมดู
ขายเหรอ เอ้ยสตอจริงๆด้วยดูตอ ดูตอเหรอ
เฮ้ยเหมือนเออ
เอ้ย
ทีมดองอ่ะที่เป็นมินี่เขาเรียกอะไรนะ
เออจะเหมือนหมูเมี่ยงหมูเมี่ยง
เออ
โหดูฮะ สบายจริงๆ สะใจเขาแล้วตอนนี้เปียกไปทั้งตัวนะฮะ บรรยากาศร่มเย็นมากครับแถวนี้นะครับก็เป็นไปด้วยธรรมชาติรอบตัวเลยนะ อืม แต่จริงๆผมอยากจะเอาโต๊ะมากินข้าวนี้จริงๆนะเนี่ย ก็นะฮะบรรยากาศก็เต็มไปด้วย ธรรมชาติอืม สวยงาม รอบตัวก็มีลำธารมีน้ำใสไหลเย็น นะครับ บรรยากาศดีมากครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปกินมังคุดดีกว่าที่สวนนะฮะ นี่บ้านสวนแฟนผมเอง นี่ผมผมหิวแล้ว เฮ้ย ว่า
มันสู้หรือเปล่า
ไอ้ทุก เดินเดินตามมาเดินตามมาจริงๆเนี่ยโหที่พื้นนี่เต็มเลยนะครับเนี่ย
เสียดายมากเลยไม่ได้มาเก็บ
แต่ว่าไม่ได้เก็บครับร่วงเต็มเลยเห็นไหมเราก็จะกินที่อยู่บนต้นนะ ดึงกิ่งมันลงมา ได้แล้วครับทุกคนนี่แต่ผมจะแกะให้ดูเลย
เออ
ให้ดู หนึ่งแกะให้ดู นี่แกะ ก็บีบออกด้านข้างนี้เลยนะ
ว้า
ว้าว
ว
ว้าวโอ้โหสวยเนื้อสวยมาก แทบไม่เป็นยางเลยนะครับเนี่ยมียางนิดหน่อย โอ้ยเนื้อสวยมากจริง ต้องลอง
อะไรไหม
อืม ดูดเอา อืม อืมอร่อยมาก เปรี้ยวหวานๆ ไป
ข้อหนึ่งลูก
อืมมันอยู่สูงอ่ะ อ๋อมีลูกหนึ่ง
เปลี่ยนผ้าแล้ว
เอา อุ๊บโอ้โหร่วง นี่อ่ะเดี๋ยวผมบอก อ่ะบอกให้แป๊บนึง เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว
โหสีสีตัดกันมาก
เขียวเหลืองอ่ะ มาดูลูกนี้ดีกว่าว่ามันจะ สดไหมอุ้ยสวยอยู่นะ จริงๆผมชอบกินลูกเล็กนะเพราะว่ามันกินได้ทั้งเม็ดเลย สวยมากอ่ะ เดี๋ยวนะนี่สวยไหม อ่ะไป โอเค โอเคเราก็ เดี๋ยวจริงๆมันมีต้นเงาะแต่ว่าผมขึ้นไม่ได้มันสูงมากขึ้นต้นเงาะเนี่ยผมอาจจะตกลงมาตายได้ ก็วันนี้ผมก็พามาทัวร์อ่าสวนบ้านแฟนก็แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้รู้สึกเหมือนฝนจะตกฟ้าเริ่มมืดแล้ว เริ่มครึ้มๆแล้วบรรยากาศไม่ค่อยดีอย่างนี้ นะฮะเราต้องกลับ เดี๋ยวเราต้องกลับก่อนนะครับ โอเคครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย